ภาพของการใส่บาตรพระสงฆ์โดยไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นวัดใดหรือรูปใดนะคะ วันนี้นะคะวัดที่สองนะคะใส่บาตรนะคะช่วงเช้านะคะวัดพุคารัตนารามนะคะพระครูวินัยทรนะคะบัวนะคะรักษาการเจ้าอาวาสวัดพุคารัตนารามพาลูกวัดนะคะออกบิณฑบาตนะโปรดญาติโยมนะคะบ้านหลังแรกนะที่จะต้องเข้าไปโปรดนะฝั่งนี้นะฝั่งโรงงานโยมเพนก็เป็นบ้านประยงนะคะและนี่คือแขกผู้ไม่ได้รับเชิญนะคะน้องหมีนะคะมารอรับ พ่อแม่ครูอาจารย์ทุกวันนะน้องหมีนะรับรู้ถึงพลังงานของความเมตตานะคะพลังความเมตตาที่พ่อแม่ครูอาจารย์นะคะส่งออกมานะคะน้อง รับรู้นะแล้วก็ คุ้นเคยนะคะคุ้นเคยกับพระครูวินัยทรบัวนะคะรักษาการเจ้าอาวาสวัดพุคารัตนารามนะคะสนิทกันนะเอาเป็นว่าสนิทกันนานแล้วนะคะก็จะเห็นว่าเข้ามาคลอเคลียนะคะกับ พระคุณเจ้านะคะ ตอนนี้ประยงนะถวายทานเรียบร้อยแล้วนะคะ พระคุณเจ้า กรวดน้ำนะคะ พระคุณเจ้านำกรวดน้ำนะคะให้พระยงนะคะ เสร็จจากพระยงนะคะก็เป็นบ้านของโยมเพนนะคะเป็นโรงงาน ข้างๆกันนะคะ ไม่อยากพูดแทรกนะคะอยากให้ทุกท่านได้ น้อมจิตน้อมใจรับบุญตอนนี้มาถึงหน้าโรงงานแล้วนะคะ มาถึงหน้าโรงงานแล้วค่ะหลังจากที่ไปโปรด ประยงเรียบร้อยแล้วนะคะพระคุณเจ้านะคะ พระครูวินัยทรนะคะบัวนะคะ รักษาการเจ้าอาวาสวัดพุคารัตนารามพร้อมลูกวัดนะคะ มาโปรดที่หน้าโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้โยมเพนก็เช่นเคยนะเป็นสะพานบุญให้กับคุณชมพูภาหล่อทองคำถวายปัจจัยนะ100 บาทอุทิศถึง คุณแม่ยุพาหล่อทองคำและญาตินะและร่วมปัจจัยค่าภัตตาหารยามเช้านี้ด้วยนะคะ น้อมอาราธนาพลังพุทธานุภาพของการใส่บาตรพระสงฆ์ยามเช้าวัดที่สองของวันนี้อำนวยพรอุทิศให้ท่านรับพลังบุญนะคะเท่ากันเสมือนว่าได้ทำกุศลนี้ด้วยตนเองนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ